กำจัดกลิ่นด้วยจุลินทรีย์คัดสายพันธุ์ และสารสกัดจากพืช ไบโอออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ODOR ELIMINATOR กับคุณสมบัติพิเศษ ดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ในอากาศ สามารถฉีดพ่นดับกลิ่นได้เลยโดยไม่ต้องผสมน้ำ ฉีดพ่นบริเวณต้นตอของกลิ่น และฉีดพ่นในอากาศ ODOR ELIMINATOR ดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ในอากาศค่ะ กลิ่นอาหาร กลิ่นขยะ ภายในห้องทำงาน ภายในห้องน้ำ ภายในรถ กรณีดับกลิ่นกองขยะมูลฝอย ผสม ODOR ELIMINATOR หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หรือ เจ็ด ช้อนโต๊ะ กับน้ำสะอาด ห้า ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วกองขยะ การที่ผสม หนึ่ง ครั้งอยู่ได้ไม่เกิน ห้า วัน กำจัดกลิ่นด้วยจุลินทรีย์คัดสายพันธุ์ และสารสกัดจากพืช ไม่เป็นอันตราย กำจัดและย่อยสลายสารอินทรีย์ ซึ่งเป็นต้นเหตุของกลิ่นไม่พึงประสงค์